Whisper back in the days of South American Dota he was really good at Mars player one of the best Mars players but you have a really great combo b e t w e e a r i n a and Supernova team fight and even though I don't think Mars come on man t u n e me up because I feel like she just kind of yeah the one man yeah but what he does provide is a way to a เป็นหนึ่งด้ that ้ตฝั่ง OG ประธานนั่ PSC Quest เนี่ยนั่นฝั่งเกมแรกนะผมกับประคองไปครับฟันธงไปนั่นฝั่ง OG แล้แม้ว่าฮีโร่ Quest น่ากลัวในช่วงต้นเกมก็ตามแต่ัผมว่า OG นีน่าจะปอกครองทำยิ่งได้แล้วก็คว้าชัยชนะตัวน,นี้ไปครับ OG เกมไวหรือเปล่าต้องฟาร์มอยู่ดีครับประกอบล่างครับทางนั้นฝั่ง b e ส s มา a เตอรเอ้ยนะมาเอ้ยหรือว่าท่านบอฟฟิงครับมอฟฟิงอย่างตำก็ต้องมีแมนตาท้งนั้นฝั่งไอตัว b e ส s มา a เตอรก็ต้องมีออากนาิม Glad to be seeing people using those necrotic webs. Oh my goodness, they got it! I think it's the webs. These webs actually add up. How much did, they produce? The it absolutely, the it's going to make a little bit of extra, extra difference indeed when you're trying to survive as a morph against that sort of damage coming out. And they've got three heroes top looking for ta two thousand. He's able to. see. stand, open, grab, yoke, go, grab, set. Dukkris, Dukkris, turn, grab, toy, Two thousand is going to turn and stop Fighting intercept, เกมที่ผมเล่นเยอะมากใช้พลังครึ่งค่อนชีวิตในการเล่นมาต้องรู้จักเกมออนไลน์แต่เราก็ไม่เล่นอีกเลยนะยิมเพลวับอารีนาเอาบัสเปีย,ปยครับดาดวของฝั่งบีเซจัดการนะดูคอริสไปครับลงตรง,งนี้แล้เวเซาเซเปิดม,มาปาดดึงย้วต่อเส้นนัฝั่งบีเซ วา,าร์เลยกันแล้วก็พายพ่สปีดครับกดสตันขัดไว้ไม่ให้บีซีเอ็มครับโอ้แกรงกทางด้านหัไอ้อินิกมากสปอร์ตได้ครัเสียนั N ้นมิเลนเนอร์อย่างเนี้ยบีซีเอ็มครับ,รบสปอร์ตสปรย์แล้วยิงยิงมาหอดไซโครครับดึงกันต่อวิสเปอร์ได้โดนถมยับเลยฮะนี่แหละครับตามที่บอกเกมเร็วต้องเป็นของเควสแล้วก็เรียบร้อยฮะวิสเปอร์ คุณจะต้านได้ไหวหรือเปล่าระสำระสายไมโอจีครับมันเป็นพื Zero ้นฐานเกมออนไลน์โคบุญของชาวไทยแล้วสเปียามาบุชแวกข้อไปต่อยทีครับทางด้านฝั่ง BCM ลงย้ำนะปาดไปจังหวะนี้ท่าน BCM ถอยได้หรือเปล่าแอสเซเซปาดอีกที BCM เรียบร้อยครับส่วนนั้นเดียดูร่ันตำหมดจากการเซฟสไปครับ อารีครับผมต้องถอยบนก่อนส่วนนั้นฝั่งวิสเปอร์ครับผมยังไงต่อวิสเปอร์ไม่รอ,อดไปอีกหนึ่งฮสกอร์เป็น8-2ครับตอนนี้ก็เลยมี2อเคครับท่านฟังพีจีเคเวรครับบูชแบกขอ้อมาครับอีเทอร์ดึงมาต่อทีอ,อีครัสได้เปิดไปครับสเปียวมาทีครับหน้าโดของฝั่งอารีจาัก,การโอมารเรียบร้อยครับสกอร์เป็น8-3ครับ แอสเซอร์เซปเปิดมาแล้วไพ่มอรอซัดลงไปครับยิมเพลย,ยกยาวมาต่อครับด้านหน้าตัวของฝั่งนูบเรียบร้อยแล้วอารีนาบาัตสปีลมาสวยแบบนี้โอมาดูคาลิตเรียบร้อยครับเวฟฟอร์มแบบคมๆด้วยเหมือนกันครับตัวชิบโดซูเปอร์นวาเซฟครับระเบิดสตันผ่านไปแล้วซันเลฮิวให้นั่นหนีกซินแล้วตายคาไพาา่ม้อสปีดเข้มาหนกเสียไป4ตัวครับ PG, it, พีเอจีโคเอดพลิกกลับมาแบบสวยรูครับโอจีบุกเข้ามาโดนสวนครับคอมโบกันอย่างสวยงามครับ ฮอสปอตหรือเปล่าฮะซันเรกายและฮิวแรงน่าเป็นงั้นไม่ได้อัปไดาย,ยิางไลน์มาสม็กเปิดมาสมกแตกกันหมดแล้วแอสเซอสเซรเปิดมาดึงใส่นั่นฝั่ง B บสีสมาสเตอร์บอลซูเปอร์นัาเปิดไข่มาในวันนี้คอมโบกันไปลงต่อเหมือนจะทําการดึงแบ็คโคมาที่นหนึ่งรับผมแต่ตัวแตกไปก่อนสวนได้งามจัดเลยครับแตกสามปแล้วดูคลดุลิตีเอ็ดอรัสันแล้วก็มาลิกไล่ตามต่อเน,นื่องฝั่งโอมาโอมาไม่รอดรับดับเบิลคิวนั่นฝั่งทีมาโดครับ จัดการโอมาไปต่อแล้วแหลมมาแบบนี้เจอไซเลนครับก็น่าจะไม่รอดกับหนิงกาซินครืนกำไรกันให้สันหน่อยฮะแล้วก็พายมารอเปิดครับย้ำลงอีกครั้งด at ้านทางฟังดูเขาเริ่มสไลด์ครับแค่เดินผ่านก็ตัวแตกครับหายก็ยืนบนนะอิมเพลสตันเปิดกอดดูบุกหายอีกแล้วครับ เหมือนอะไรที่ผ่านมาแล้วก็หายไปจริงๆครับทางด้านตัวของฝั่ง,งดูคริชเสาร์เปิดนะผมดานนี้ครับก็เคลียร์ทอมเมนเต,เตอร์ไปก่อนแต่ท่านโอจิไหลามาไม่ทนนะันเละแยกย้ายไปก่อนโจเปิดมาออกมาหน,น้าบ้านตายอีกไปอีกแล้วทางด้านฝั่งดูคริชครับตายแล้วจ้าเช็กเจ้าเช็กเจ้เจ โอ้โอ้เปิดมาครับบูชแบกข้อไปวันนี้แอสเซเซปาครับดึงสู้นะล่อซื้อหรือเปล่าไอ้เปิดนั้ฝั่งโอมาเรียบร้อยฮะแหมแล้วฟินนีก็ซันเรให้แบบฮอสปอร์ตเข้าไปลำแสงครับหิวแรงแล้วก็ดาเมจแรงครับร่วงกันไปครับดึงแบบจัดๆเลยครับ้งนั้นฝั่งบีเซียงก็บาของเขาแล้วก็ทำการตีบาร์แรกตรงกลางต่อฮะอัดเข้ากลางมาครับ เปิดมาก็อารีครับเวนเนต้ามาเจอนั่นฝั่งเดียดูซ่าเปิดกอน้ำชนหรือเปล่าอิมเพลวเซ็ตอัพมาแล้วก็ผ่านมารอเปิดไปอารีน่าบัตครับขั้นกระสุนลงไว้ครับเรียบร้อยบีคบีวิ่งถ่ยต่อใส่ดูคริดดูคริดไม่ลอยดับมือเขีวนั่นวิสเปอร์ไปเลยครับประกอบร่างมาทีเคานเตอร์แก๊งได้เทียกลับมาแบบสวยรูครับถอยครับตอนนี้ทีมโดอาจจะเห็นแบบหรือเปล่าทีมควสเปิดได้นี่ก็เรียบร้อยนี่ก็คือปรับเลือดรอนิดหน่อยครับตัดสโมาได้สวยครับอารี แล้วก็แอสเซเซปาดไปที่น่านฝั่งมอฟฟิงเปิดมอฟฟิงนี่ก่อนแล้วมอฟฟิงตัวแตายหลอซันเลมาลีสแตททันเวออฟออกมไม่ได้ครับแล้วแบ็คโคใส่เต็มใส่บีสเปอร์วิสเปอร์ครับผมรอตีกองซัดลงต่อที่หน้าบัดเปิดครับบีเซียแบบนี้ครับครอบรนั้นอีนิกบาดูคอริดไปทีเอตูตรันแตกพ้าแล้วจีจีคอเลยครับ <OG S 1> เพราะว่าแค่ปิดมอฟฟิงไม่ลงนี่ก็งานหยาบแล้วว่าจ่ายทั้งหมดทั้งมวลแล้วฮะทุกสกลิลเป็น่านฝั่งทีมโอจีครับผมชนะไปก่อนในเกมแรกครับเกมไวจริงฮะ แล้วเออซาโผล่มาครับในเมื่อไม่โดนแบนครับหลุดโผล่ว้านั่นมอฟฟิงครับผมมนกันต่อไว้คอมโบโคสแนบครับ โคโนคาตาโคโนทีมตัวเองบอดี้บล็อกใส่ด้ดูโรเคยิตไปครับยกเทเลกันิซีดมาแล้วก็ตบเฟิร์นบัดมาจนได้กับวิสเปอร์แบแลมโพสิชั่นมานิดหน่อยครับทางด้านฝั่งจักคิโรผมก็เลยโดนเลยฮะกดทางด้านฝั่งวอลคลายครับ,รบแล้วก็สตันหยุดเบรกกันไว้ เอ,เอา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 ตายเองนะแบบนี้โอ้โหและนี่ครับโอเวอร์พาวเวอร์มาจับลงต่อมีเวนอมมาด้วยครับ <He> s <S ทางด้านฝั่งอีวอก็ลงมาพมร้อมลูบิกรบไปอีกต่อหนึ่งครับสองตัวเลยฮะชิมมาโดดับเบิลคิวกำไรเน้นๆกำไรหน่อๆ,ๆสเว,สเวมนมาประมาทพลังของเออร์ซ่าแบโดนสแต็กเต็มเวลาก็เรียบร้อยดูคริตต้องถอยก่อนครับในจังหวะนี้นี่แล้วมาลิกไปกระชากใส่น้่นฝั่งสเว่นแลดีมคอยล็อกมาก็โดนสองตัว ยิมพีเบิร์นมานาไปก่อนทอร์นาโดป่าสองแต่ไม่รอดครับอินวอเกอร์แล้วทางด้านฝั่งโคเอดบีบต่อใส่อารีครับยกมาเทเล็กๆันหน่อครับติดสตั้นลงไปนิดหน่อยดูเเบรดเกี่ยวได้ครับที่อารีอารีไม่รอดฮะเจอหนนูบเกี่ยวเหมือนกันครับอีรัสซิโอฟเรียบร้อยสองตัวสังแบบโคเอดแล้วก็นั่นฝั่งโอจิโรดินเดอร์มาครับวิสเปอร์ครับต้องเอาให้หน่อยฮะชนแบบขอบสวยครับขับขี่แบบปลอดภัยครับ เรียบร้อยก็ดูฤทิตขับขี่ได้ดีฮะบอลสเตนเปิดครับแล้วก็ทำการทอร์นาโดปาดใส่นันโอมายกไปเรเลคเนซีครับเฟดบอลยับต่อแตงนั่นฝั่งบีเซียมไม่รอดฮะด้านนี้ครับโคโนสเฟียเปิดไปครับทำได้สวยซ้อนได้ดีแต่เวนอามันกพิษร้ายทำลายคุณครับโอมาแตกกับคืนไปใส่เลนเปิดมาเกี่ยวซอกันอวันนี้แต่ดาเมจจะพอหรือเปล่าปักปักไม่รอดครับเจอแก๊งกับคืนมาเหมือนกัน เรียบร้อยครับทั้งด้านฝั่งนูบเจอทั้งด้านฝั่งนี่ครับแพงโกะก็ซอนมเข้าไปฮะผิดร้ายมันทำลายคุณครับแกฟาร์มป่าแบบถึงใจไงเพราะแกมั่นใจว่าเลนของเออร์ซาก็ไม่น่าแตกย,ยับขนาดนั้นถอยฟาร์มเรื่อยฮะเพราะสุดท้ายแล้วลูมมันก็ไปตันอยู่ทาวเวอร์เทียร์สองครับที่บุกต่อไม่ได้ครับดาร์คเซนแล้วก็สวน โลนี่ฮันเดอรคับขับขี่ปลอดภัยอีกครั้งครับใส่นักที่ดูคริออมมาก็หนีไม่พ้นครับดูการขับขี่นั้นฟังวิสเปอร์นั่น่ะสิชิวแครสเปิดมาอีกทีครับทางด้านนี้วางนั้นตัวของวอริก้าไปโห,โหโหสอนเยอะครับวิสเปอร์ไม่รอดนะ คิดไลา์ทำลายคุณครับแต่ก็ไม่ไหวครับเซฟก็ต้องถอยก่อนฮะส่วนอื่นๆก็ประคองกันไปครับใครหลุดมาก็ต้องโดนฮะโกรทบอลสำรวจครับท่านบีเซียมเจอหน้าสเวนครับสเวนไม่เอใจครับตัวเดือดๆอย่างนี้ยกเทเลคอนดีเซนมาอีมพีครับแล้วก็โรลิงเฮนเดอร์ครับจังหวะนี้ซ้อนไปเก็บโอมาไปได้แน่นอนครับแบบชิวๆครับเฮ้ยท่านจโดปาดเอาสุดท้ายครับทางด้านฝั่งบีเซียมส่วนที่มาโดก็โซโลคิวครับท่านดูคริสไปอีกหนึ่งคร ทีมมาโดครับโซลคิวแล้วก็ฝั่งนี้ครับโคโนครอบหนึ่งใส่เซฟเซรุดเดียวฮะมาฟาร์มสกลเลยฮะเอาเยอะไปหน่อยครับเซฟคืนให้กันยับยับเงินยังสูสีก็อยู่นะฮะห้าต่อ9ครับสกอร์คิวแล้วก็การเงินนี่สูสีไปเลยครับ OG จ u เควส u เควกดไป5คิวโอกดไป9แล้วตรงนี้บวก1ต่อหรือเปล่าโคสแนปบเอ็มแล้วก็เรียบร้อยโดนไซเลนยาวครับ รวบมาใส่กำแพงวอริก้าครับผมไอ้ผ่านมาคอมโบไม่ได้ทอร์นาโดวไว้ไอ้สวอส่วนครับกำแพงเยอะเหลือเกินต้องยอมเบรกลิงไปแล้วโดนมาโคพลายถอยก็บีซีเอ็มแต่วิสเปอร์โค้งมาตรงนี้พยายามจะฉีกฉีกไม่ได้ก็เจอดีมคอยค้างกันไว้แล้วก็ BCM ครับโกสวอมาต่อเออรซ่าหมวนมาแบบนี้ตบยับใส่ด้านฝั่งโอมาเรียบร้อยครับเมก้าคิวครับของนั่นที่มาโด อะไรแก้ตีเวนอม n ครับกันเวทก็ได้ครับผมถ้าเอาแบบเทๆก็จะเป็นรองเท้าตีกองครับถือว่าได้เหมือนกันเดินลื่นๆครถอยมาก่อนนะไซเลนเปิดมาที่แน่นตัวของฝั่งแพงโกะรวบมาอีกทีครับผมแล้วก็ชิวแคดด้งเกาะมาสตาร์ทขึ้นไม่ได้เจอไอ้พาร์ท ซอร์คอล์ถอยไปแล้วก็สตาร์ทเครื่องไม่ติดอีกทีครับเทียจูดอสันกระโดดย้ำต่อได้ใส่วิสเปอร์ครับนี่ก็โดดดึงฟาม์ยยวยา,ยายไปก่อนนะทางฝั่งเฟลเลสต<ท>ัวดีมคอยล็อกมาครับผมทางด้านฝั่งแบดดาวหรือเปล่าครับตอนนี้แบดดาวแบดาว เสียนั่นเอจิสครับความซ้อนไปเยอะครับจะย้ำต่อใส่นันเออร์ซ่าเปิดเอ็นเรททันไหมครับเอ็นเรทไปแล้วด้วยนะดิไม่น่าจะรอดครับเออร์ซ่าบอกตัวแตกไปเรียบร้อยโดนฆ่าย้ำในเอจิสครับอันนี้ก็มาสูงเหมือนกันฮะยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวแล้วกลายเป็นว่าอาจจะเกี่ยวได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งหรือเปล่าเลยเสียนันเออร์ซ่าเสียเอจิสฟีไปด้วยครับอิมอร่อยอีกแล้วครับผิดมาต่อในโซนเพลย์ไปครับเนือจะจัแซดดีดูคาริสก็ปีดูเอเนมาพ่นสวนมาครับ ยิมพีแล้วก็โคสแนด์ย้ำต่อโลนี่เดอร์เกี่ยวปักแบบเต็มเวลาหรือเปล่าติดลมกันนิดนึงชนได้แต่อีกทีได้ไมมชนเข้าแทงไปแล้วสิว่าออกไปครับทอนโดทามมิ่งครับแต่ว่าวันิงเหล็กครับออกไปก่อนอีกทีครับหนุบเกือบแล้วครับล่านี้เจอนันมาลีครับแต่ว่าไม่ได้สนใจอะไรเวนอมากมายแล้วมีทั้งนสเวนกับปักที่รออยู่ทอนโดมมากวาดแล้วครับลง2ตัวเวนอมนเซอร์ครับผมฮิวไม่ได้ครับมานาไม่พอครับตรงนี้ มาโคพลายเปิดมารวบใส่ครับจังหวะไฟเผาแล้วก็ดีมคอยย้ำลงต่อเรียบร้อยก็เซฟบีเซมก็โดนนั่นทีเอ็ดูสัเนจัดการนั่นนี้จับถึงนั่นตัวของฝั่งแพงโกต่อแพงโกวิสเปอร์พยายามจะถอยหรือเปล่าบิงออกไปได้มีก่อทองเคลือบอยู่ไม่โดนดาเมติก ส้มได้เข้าพุ่งออกไปอีกครั้งครับแต่ว่านั่นโดนตามย้ำดวลเฟรตและเฟดตโบล์ต์อปปี้ครับผมองทางนั้นโดดไปครับอารีสตันเปิดมาสเวนครับดับเบิลจับมายังติดขอบอยู่ครับเช่นฝากวิสเปอร์โดดไอพารดมาเรียบร้อยครับโอมาปิดงาใส่นั่นหวังวิสเปอร์ไปเงินกลับมาเท่ากันอีกครั้งครับเควดมันจะมีเกม3ก็เพราะอย่างนี้แหละครับสแตนเปิดมาครับโบกย้ำแล้วฮะทางด้านของฝั่งอารีครับเรียบร้อยครับ จัดการง่ายว่ะเซนต์อาริเลยดิมคอยครับผมสตตนเปิดมาตีครับทางด้านเสเวนก็สเตนตีนั่นเซฟครับร่วงไปหนึ่งฮะว่าเน็ตเวิร์ดยรวมก็ไม่ได้ขาดนะสูสีกันกระชากขึ้นขอบบนไปก็เสนันเซฟครับ ติดยาวๆก็เซฟครับติดเธอไม่ไหวครับแต่มีรองเท้ากาเดียนกดไปส่วนครับแล้วก็กัดฟันวาร์ปมาได้ไหมเอาละครับโดนขัดโดนสะดุดครับฟอร์สตาร์ก็ไม่มีให้กันละกันลูบิกก็ยังไม่ได้มีฉากยกเซฟครับแล้วปล่อยเซฟแห้งๆไปอย่างเงี้ยนะฮะก็เซตอัพทางด้านฝั่งเพล็กวอร์นะครับแบบเต็มที่ครับเดี๋ยวรอเลื่อนนิดหน่อยค่อยกดทางด้านฝั่งรองเท้ากาเดียนได้ครับแล้วโคโนมาครับโผล่แหลมไปตีหมีครับ ตีมีออนทันดนโดเซฟสวยครับเออซ่าผมกันฟันโบกสวนไปครับที่นา่นโมาลีก,กดฮิวสวนเหมือนกันแล็ดดาเมนเหมือนจะไม่พอหรือเปล่าเลยดิฟฟิงบลัดเปิดไปสเวนสตันโบก,กันไว้วอริค้าเปิดย้ำต่อวางนั่นฝั่งดีมคอยลงอีกครั้งไปโดนอินบูกเกอร์แล้วก็ทางด้านตัวของฝั่งวิสเปอร์แพงโกะเรียบร้อยแตกไปครับผมทั้งคู่ครับและเวนอมนี่อยู่ยาวๆนะครับทานนั่นฝั่งเซฟไม่มีฟอร์ซัมไม่มีฉากรูบิกยกเซฟเรียบร้อย,ยกับวีฮิวนัทีเอตูดาวซัน มีเข้ามาหาด้ดานฝั่งวิ i เปอร<ด>์คร<ด>ับน<ด>ุกเขามีของยืดด้วยครับทางด้านฝั่งไซโครครับดีมคอยมาบอกกระชากจะเบรกลิงครับแต่ก็ยังไม่หลอดรับสเวนสตันย้ำไปครับคอมโบทูถทย ไซโคลเซตมาแล้วก็สตันครับออกอูเซปเตอร์กันแบบกระจุยกระจายครับมวนออกครับที่มาโดครับตีสแปซตีปั่นครับแต่ก็ไม่รอดดีครับซึ่งตัวไม่ได้มี b k เคีรับเพื่อ่จะไฟสู้ต่อในเฟสต่อไปเรียบร้อยครับแต่ทำการตีทวอร์ดล่าก็เทียงหนึ่งฮผัดกันช่วยกันผัดกันดูแรงกันไปครับโรลิงเดอร์มาในวันนี้ครับไซโคลแล้วก็เดวิจัมมาส่วนนี้ออกไซโคลด้วยฮะ ก็ไม่สามารถจะกิ้งได้เต็มเวลาครับวิสเปอร์ไอ้พาดเปิดมาไม่ทันฝั่งนั่นทีเอเดอร์สันกระโดดมาครับโคโนโลเลยแล้วกันครับตีฟรีอีสปอร์ครับกระชากมาจากวายหนึ่งครับไปวิสเปอร์พุ่งต่อเรียบร้อยครับขึ้นมาเป็นยี่สิบดต่อสิบสองครับ,บ,รบการบกตีทอมมันเตอร์ครับได้โดนของฝั่งทีเวสใส่โคอนอ๋อโดนสะท้อนตายดีครับ ยังไงก็ต้องเอาครับมาสุดขนาดนี้แล้วซันสไตร์จะเช็คครับทีอาดูสันถอยครับเติมเลือดจะครีปก่อนนะตอนนี้ถึงหน้าตัวของแมนนิสโลริงเดอร์สตาร์ทเครื่องไปครับชนไปนี่ปังเอาจับปังได้มาขอโอ้เชนซีซีไม่ทันครับขอบมันไกลไปหน่อยครับเอาแล้วครับกระชากใส่กำแพงแบบฟรีๆแบบนี้เรียบร้อยหรือเปล่าท่ายากในการสตันสตันไม่ได้ครับต่อเนื่องแล้วก็เรียบร้อยไปกับอาลีแล้วก็ฟัง วีสเปอร์ตามต่อด้วยทิมมโดโทิมมโดโไม่รอดครับเสียไปสามตัวแบบชิวๆไม่ค่อยชิวครับสำหรับนั้นโอจีคชิวๆสำหรับโคสแล้วจีจีเลยครับรู้อยู่แล้วว่าสู้ไม่ได้ครับหมดท่าไม่งครับผมหมดใจทำพลาดตั้งแต่แรกครับผมตั้งแต่แรกจริงๆฟาร์มไม่แบกแขมยังไปแจกนะฮะทั้งเวนอมเออยังด้านฝั่งเออร์ซาเลยกาหัวไปเลยครับถูกทำลายตราสัญลักษณ์ ดูต่อพันปีเกมไฟสุดจบกี่นาทีครัน่า20นาทีแล้วโดยประมาณไม่เคยเห็นเกินนี้นะส่วนใหญ่ก็ทนถึง20นาทีกันไปครับ10นาทีวก,กว่า GG เนี่ก็ถามว่ามีไหมมันก็มีแล้ว ดาม่าชุดนักกีฬากันอยู่เลยเจา้าเททางด้านโตของฝั่งเซฟก็โดนจี้เข้ามาครับทางด้านฝั่งเซฟก็เรียบร้อยครับม,มาริกรากรเซฟไปฮนะ <S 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 ดูออาเบรดเปิดมาคอย้ำต่อดูบริการ,รวิสเปอร์ครับ สองศูนย์เลยครับทางด้านฝั่งเควสครับอินโวอเกอร์เดินเกมกี่โมงไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้โดนเดินก่อนนะเข้ามาขโมยสแต็กแต่ก็ไม่ไหวครับเดินไล่ไปครับทางฝั่งตัวของอารีครับลาไลครับมาหลีกกับคืนได้อยู่ฮะบีเซมจะการมาลีกไปเรียบร้อยด้านโดของฝั่งทิบโดครับจีมาที่นนบนนบถอยกับห้องกลางต่อฮะ ลาดแค่เน็ตขอย้ำอีกทีดูคาริสโดนจี้อย่างหนักบูชแวกข้อผ่านมาแต่แดนวิสเปอร์จะการดูคาริสเรียบร้อยฮะสองต่อสครับ รื o อเชิดจอทาเวอร์แบบแล้วก็เวฟฟอร์มผ่านมาครับหนีไปก่อนนะครับทางด้านฝั่งโนโ์ครับห้ล้านบาทที่หนึค่าเงินล่วงไปเท่าไรสามสิห้าจุดเรล่วงจากประมาณ3ามสิดึงอยู่ ปีที่แล้วเยอะกว่าครับปีที่แล้วเงินรางวัลรวมเท่าไหร่อะ15ล้านปีนี้เงินรางวัลรวมเหลือ5ล้านครับเราเฉลี่ยไปเกมอื่นด้วยทางด้านฝั่งที่มโดโดนจี้คาป้อมไปครับขึ้นมาเป็น6 2ครับเกมไวกว่านั้นฝั่งเควนหายดีครับพี่ชายดีขึ้นครับบูชแบกคอมาครับผมสแกตเตอร์เปิดไปซัดลงต่อริวเชเดอร์เจาะครับบีเซมจากการนั้นมาริครับ เอาวลานเปิดมาครับทอสไปครับอัดเข้าไปมาโคพายไอ้ผ่านครับเก็บ่ทนวิสเปอร์ง่ายๆครับไท้นี่ได้เนอะฝั่งโนบ7-3วันนี้เงินนำอยู่ 1K ครับเควสชิลฮะเอาลานเปิดมาใส่กันชิมโดครับจะวูบครับผมทำการรีสเตทกับเคิร์นมาหน่อยเหมือนโคสนามไปครับอัั้บีบไซด์แล้วมอต้าครับถ้าปิดไท้นี่ไม่ได้นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะปิดได้อยู่ วิงจี้เข้ามาโดนไปมิงลาโซบอกแล้วจับล้อไปอลีละลายครับฮาร์โดพยายามจะขัดโอม่าแต่ก็ไม่ได้แฮกเกมตีป้อมเมือนคืนนะครับฉะนั้นฝั่งโอจีได้นั้นทาวเวอร์ล่างไปเรียบร้อยซีต่อแปดครับแต่ก็ถือว่าเงินยังไม่ขาดมากนะทั้งฝั่งเควสเงินนำอยู่สองเคปโคสแนปเปิดมาครับ EMP ซัดลงต่อใสโอม่าอีกทีเดียวเอิร์นอฟชาโดว์เผา ยืนใต้ป้อมเทียสองหลีเลือดแล้วทอร์นาโดเกี่ยวขอไปะเรียบร้อยครับโอมาครับรอบนี้ BCM กครับเดือดฮนะเดินเกมกันแบบดุดัน นาคาเปิดหลับเซนอัพสาะไอ้ผาดคมคมสองตัวแล้วกันนะแล้วมาโคพลายปิดหลับมา,อา,บมาทอสมาร่วบลง3 <CD S 1> จังหวะนี้บีซมล่วงไปครับกับวิสเปอร์ตามต่อได้เซฟเซฟจะวาร์ฟได้หรือเปล่าเอ้อยวาร์ฟได้อยู่ฮะลับสวยจัดครับทางหน้าตัวของนาคาฮะ อินโวกเกอร์ทิบาโดเงินตามตามมาแต่ก็ยังไม่เพียงพออินโวกเกอร์วิ่งเกมแบบตาเหลือกจะได้หรือเปล่าแล้วมอต้าอยอดมาเป็นนี้โคสแนปยังไงต่อบ,บูชแวกครอบสวยครับทางนั้นอารีปิดงานใส่ั้นมาลิกไปไปด้หมดแต่นูก็ทอดมาทานั้นอารีก็ร่วมเหมือนกันมีวอ์ยุบหัวต้องเคลียร์ไปก่อนครับดูคริตออมมากักทางด้านโนของจักคิโรครับบูชแวกครอบมาชาวชิเตอร์เต็มเ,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 มเวลา สามวินนี่คือดามเมจเต็มแล้วฮะไอ้พาดเปิดไปพยายามถอยถอยไม่ได้ก็ดูคริส เปิดมาเอจิสก็มีมอเตอเาอยู่ที่ที่มโดครับเริ่มบอครอกับมาได้แล้วโอสแนปเปิดมาอินฟอร์ e นเบทฮะบูชแกครอบสวยครับทำการไล่จับตายนั่นจากคิโรเบิร์กตั้งซัพพอร์ตไปเรื่อยๆครับก็เลยเอาแบบเอาสุดนะฮะเข้ามาล็อกดาวน์โซโลคิวทังด้านฝั่งบีเซียมไปได้ครับทีอดูรซ่าแล้วทำการตีทเท่าต่อเปิดลับมาฮะ ยืนแช่บ่อไฟเลยครับแล้วก็วา์มกลับไปได้ผมฟา์มต่อแล้วครับท่านจีเอ็ูโรซนสมออัดมากาครับสมอแตกแล้วก็โดดมาพายมารอฮกใส่ครับโอ้เซนทอร์ช่วยสตันซะด้วยขอบคุณมากไม่รอครับท่านฟังบีซีเอ็มอดมาครับเอาเวลายาลงต่อโดดนอครับหัวตรรเลยครับแล้วก็ชาร์ชูเตอร์ดีตัวออกไปเลยหรือเปล่า หนีกลับไปได้หนึ่งครับทางด้านฝั่งดูมแต่ก็ไม่รอดครับอาริวิสเซอร์จัดการ้ฆ่าโอม่าได้ครับถือว่าแรกๆจะเทรดไปอินวอเกอร์เพิ่งเกิดนะบีเซียมต้ออัดลิงเคนเพิ่มหรือเปล่าเจอแล้วก็เอาร้านทอตมาครับแล้วก็รีสตัดไม่ทันก็เจอไซเลนต์รีแอคไวครับเรียบร้อยชีมาโดฮะสโมเข้ามาแกงแบบนิ่มๆเฟรมเบรกรับน็อกกับหลังมาไม่ได้ครับกลายเป็นว่าดีท่านฝั่งบีเซมออกไป บูเชอเดอร์จอบเฟมิงลาโซลากใส<า>่<า>ไฟ,ไฟมาอีกทีครับโอมาทางด้านดิคุกกี้ครับไปต่อทอดทับไปกับตัวแตกเรียบร้อยก็เซฟมาสู้กแล้วก็เซฟฟามสูงสูงครับทางด้งที่มอฟฟิงตายนั้นในสามเหลี่ยวทพี่แกก็ไม่ถวอยครผมก็ไม่เข้าใจแกเหมือนกันของแห้งจริงครับมอฟฟิงกำลังจะบีเคบีแล้วับทำไมทำไมเล่นไม่ละเอียดพอโอ บูชแบกข้อไปครับแล้วก็ถอยครับอาริโดนล่าหรือเปล่าไม้ติดตามมาคุ่เองับโปรยก็ต,ตายหืมไอผ่าน <I pad S 3> มาไม่โดนครับจีสดมาโคพลายเอา้าทางฝั่งฮูดบิงครับผมคู่ดาววาบครับหนึ่งว่าวาบไปแล้วคู่ดาววาบเลยอยู่สองวีกับพี่ชายโอ้ my g ก s h ชขอคูณคุณ พี่แบร์ด้วยนะครับขอบคุณครับพี่มี่ครับผมขอบคุณครับจอห์นเบอร์มาเทียนหนึ่งขอบคุณครับเปิดหลับมาเซตอัพใส่ครับใส่เลนแล้วก็ล็อกดาวน์แน่นอนหรือเปล่าบีเคบีเรียกทันครับแล้วก็มอต้าหยอดเต็มเวลาใส่โอมาเรียบร้อยโอมาไม่มีกว่าได้จับครับเฟมิงลาโซเลย เธโดกว่ามาที่นั่นมาเรกครับทะลุ BKB ผ่านไปโดยนาทีอโดรวสั้นไมค์ควิงย้ำต่อดึงไว้ดีนึ่งครับทางนั้นอารีตามแล้วดูมอินฟอร์เนเบตมาบุชแวกครับแล้วก็นี่ยก๊อปปี้ไทนี่มาทอสกรับผมรียบร้อยกบมาเิกคืนกำไรนั้นโอจีครับพอสมควรเลยแหละใช้โอกาสนี้ในการบุกการตีทาวเวอร์ครับตีแรงแล้วมอฟฟิงฮะมอฟฟิงที่บด อีลูชันครับผมครับไว้ก่อนส่วนด้านฟังทีมเควส์กดเครือบฮะเพราะว่าเป็นทาวเวอร์เทียร์สองแรกครับ <c oughs> เอาตีด้านโรชานต่อครับโ <c oughs> อจครับมีเจาะเกาะริวเชเดอร์แล้วมอฟฟิงก็สบายครับอีกอย่างหนึ่งคือทังด้านฟังไอตัวอินวอเกอร์ <c oughs> สามารถบัฟเดเมลแล้วก็ตีเร็วให้กับมอฟฟิงได้ครับสกิลอลัคิตี <c oughs> ้ฮะ ทางด้านของมอฟฟิงครับผมจะขึ้นเป็นคีใหญ่คีใหญ่แล้วก็บัตเตอร์ไฟต่อฮะดูท่าทางแล้วซื้อรีสปีดเดนดารัสไว้โดดนะครับภายม่อรอเปิดจะปิดนาเมจได้ทันไหมเสียน่ใน,นจีนครับรีบถอยเลยหรือเปล่าหรือว่าไทยนี่จะรวบฮะมาโครายรอคุณอยู่ครับผมแล้วบีเคบีเปิดสวนมาแบบนี้ดาโดของฝั่งนี้เฟ,ฟมิงลาโซล,ลากทีมโดโไปครับทีมโดบ,บอกครึ่งหลอดก็ยังไหวเวฟฟอร์ก็มาใส่้นั่นฝั่งมาลีครับตีกองรูดผ่านไปเอ้า มาเข้าข้อไอพาระบับที่มาโดดจะเข้าชน1-5ครับเพื่อนเข้าไม่ทันนะโอ้โห1-5 e อีสปอร์ตครับให้ตายเถอะเป็นคนยังไงครับเนี่ย b ี b แรกนึกว่าจะถอยกับพี่แกซัดเลยครับซัดสุดไม่สนลูกใครนะกาเปิดหลับมาไปเจออินเวอรกหรือเปล่า โอยดัดมาเจออินโบเกอร์แล้วไปแบบไอ้พาดเปิดไปแล้วก็หนูนครับจัดการอารีไปอีกข้างหนึ่งส่วนนั่นฝั่ง BCM ไม่รอดฮะเปิดได้สวยก็ดีดูทั้งสั้เนเฟมิลาโซล็อกมาแบบนี้ไอ้พาดเปิดไหมครับแล้วก็มาโคพลายย้ำต่อวิสเปอร์ไม่ได้เล่นอีกแล้วครับ โดนหัวหน้าแตกแล้วกัดฟันมาจะง้างใส่แต่นหน้าตัวของแบรเดอร์แบลเดอร์อรอรถอยกับจู๊กไปด้านนี้ทีมโดครับต้องบีเคบีลีฟไปก่อนแล้วตวทอสมาบูบครับดับเบิลคิวนั้นนูไปเลยฮนะทำไมทำอย่างงานะนะกับผมแล้วนะคระเบนหลับมาเก,กี่ยวไปโดนหน้าตัวของฝั่งเซฟได้ครับผมเซฟโดนไอ้ผ่านมาอีก้ะรอกต่อกโมกันดีจัดเลยครับทางหน้าตัวของฝั่งทีมเควสเรียบร้อยครับ เสียกันไป3ตัวครับ OG ฮะครัมอฟฟิงดูมแล้วก็สแนมไฟร์ตอนบูชแบกไปก็เป็นไทนี่อิลูชันครับชารชูเตอร์ไปปักโดนนาคาทอร์โดกวาดมาไม่โดนอินวอกเกอร์ครับต้องถอยครับโอ้โหยกมาดอกนี้ตัวแตกแล้ววิสเปอร์แล้วดูมไปฟรีด้วยนะแบบนี้ทางด้านฝั่งไทนี่นี่แรงจัดครับแล้วหลับเปิดมาเกี่ยวได้2 บีเเปิดเจอภยายมือรทะลุบีเคบีไปลูดหายไปแล้วครับด <c oughs> ้านดนของฝั่ง b ีเซมแล้วตามต่อด้วยอารี <c oughs> ทางด้านทีมอโดว่าไงกดบีเคบีแล้ววาร์ฟวาร์ฟทันอยู่นะ ด้านี้ครับทอนอวอรัน์มาวูบไปอีกหนึ่งครับเซฟเรียบร้อยครับตายต่อๆกันยูชันก็บอกตีบ้านไว้ฮะตอนล็อกไปแล้วบูชแบครับไม่ถึงครับไ่นี่ครับอยู่ไกลเหลือเกินเข้ามาจังหวะนี้มาเลยครับชิวกานดึงไว้ก่อนแล้วถอยกลับฝั่งนี้ก็ทอดกลับทิมบัดทิมบโลดเราล่อซื้อไปแล้วเรียบร้อยครับแตกไปครกับถือทิมบโดเพิ่งซื้อคีย์ใหญ่ไม่ได้ใช้คีย์ใหญ่ครับ นอนอยู่บ่อน้ำแล้วก็ตามต่อที่ w h i เปอร์วิสเปอร์ไม่รอดครับ BCM ก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันครับโดนอาววรันเปิดไปแล้วก็บิงทอนมาวูบไปอีกหนึ่งหรือเปล่าเวยทางด้านฝั่งเซฟเซฟแตกพ่ายครับผมเรียบร้อยับแล้วจีจีคอครับเป็น,นั้นฝั่งทีมเควนดิปปอร์ครับชนะไป2 1ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับส่วนั้าหน้าตัวของฝั่งทีม OG ตกรอบ โอ้ไม่ก๊อดับยากทั้ง2เกมครับโดยเฉพาะเกม2เกม3ครับที่ไม่สามารถการันตีในการชนะเรนเฟดครับผมทีมควสเล่นเร็วทั้ง3เกมครับแต่เกมแรกฮะไม่สามารถบทเกมเร็วได้ับเจอ OG คัมแบ็กกลับมาครับด้วยทางด้านตัวของฝั่งการเซตทีมไฟครับเคาน์เตอร์แท็กมาเลยครับแต่ว่าเกม2เกมสไม่มีการเคาน์เตอร์แท็กแต่อย่างใดครับ